คุณค่าอยู่ที่ความคิดการศึกษาทำให้เราเห็นโอกาสนะครับ สุภาษิตไก่ได้พลอย หรือหัวล้านได้หวี สะท้อนให้เห็นถึงคนที่ไม่รู้จักคุณค่าของสิ่งที่มีค่า ซึ่งไม่ต่างอะไรกับไก่ที่ไม่รู้จักคุณค่าของอัญมณี และการได้หวีมาของคนหัวล้าน ก็ไม่รู้จะใช้หวีไปทำไม ผมจะขอยกเรื่องราวของสามก๊กนะครับ ตันสินทูลเสด็จพระเจ้าเฮียนเต้ไปยังพระนครลกเอียง เพื่อหลบหนีการไล่ล่าของลิฉุยและกุยกี ที่ต้องการลอบปลงพระชนม์หรือฆ่าฮ่องเต้นั่นเองนะครับ พระเจ้าเฮียนเต้อยู่ในสภาพตกอับย่ำแย่ ตันสินนึกออกอยู่วิธีเดียวก็คือการเขียนจดหมายถึงเหล่าขุนพลเหล่าขุนศึก เพื่อขอกองทัพมาอารักขาอาทิเช่น โจโฉ อ้วนเสี้ยว กองซุนจ้าน อ้วนสุด เล่าเปียว ทัพที่อยู่ใกล้ฮ่องเต้ที่สุดคือทัพของอ้วนเสี้ยวและโจโฉ ส่วนกองซุนจ้านนั้นอยู่แถบทางเหนือ เล่าเปียวอยู่แถบทางใต้ เมืองฮูโตไปอีกหลายร้อยลี้ ส่วนอ้วนสุดนั้นอยากเป็นฮ่องเต้ย่อมไม่ส่งคนมาช่วยแน่นอน เพราะยังหลงไหลในตาแผ่นดินหยก เหลือแต่แค่โจโฉและอ้วนเสี้ยว สำหรับโจโฉ มองว่าจักรพรรดิหรือฮ่องเต้นั้นคือบุคคลสำคัญที่ทำให้เขาเป็นฝ่ายรุก หากมีฮ่องเต้อยู่ในมือย่อมบัญชาเหล่าขุนนางขุนศึกได้ โจโฉจึงทุ่มเทชีวิตในการยกทัพไปอารักขาฮ่องเต้ อ้วนเสี้ยวผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองเกงจิ๋ว กลับมีมุมมองที่แตกต่าง เขากลับมองว่าฮ่องเต้พระองค์นี้เป็นภาระเป็นตัวถ่วง ไม่ควรที่จะรับมาอยู่ด้วยกัน จึงจัดทัพเตรียมขยายแผ่นดินรบพุ่งกับกองซุนจ้านนั่นเองนะครับ สุดท้ายแล้วโจโฉทำการสำเร็จ โจโฉไม่ได้ทำการสำเร็จเพราะตัวเขาเอง แต่เขามีกุนซือที่คอยชี้แนะนำทางจนเขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาหวัง จึงทูลเสด็จฮ่องเต้ไปยังเมืองฮูโตพร้อมและกุมอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินทั้งหมด โยกย้ายบุคลากรของตนเข้ากุมตำแหน่งสำคัญๆต่างๆ แอบอ้างราชโองการปราบศัตรูทางการเมืองของตัวเองก็คือใครที่ไม่ใช่ ญาติสนิทมิตรสหายของโจโฉก็เตรียมตัวระวังไว้ให้ดี แต่ส่วนใครที่โจโฉสนิทก็จะถูกนำมาแต่งตั้งในตำแหน่งสำคัญๆ คุณผู้ฟังครับ ทุกสรรพสิ่งล้วนมีค่า แต่คนจะมองเห็น ค่าหรือไม่อยู่ที่มุมมอง อ้วนเสี้ยวมองฮ่องเต้เป็นตัวถ่วง เป็นภาระค่าใช้จ่าย เขามองแต่ว่าจะเสียอะไรมากกว่าที่จะได้อะไร